ครับวันนี้เป็นแมตช์ บอลลีกคัพ เราพบกับท่าเรือ นี่คือบรรยากาศ ภายนอกสนาม 80 พรรษานะครับ ผู้คนก็หลั่งไหลมากันค่อนข้างเยอะ ทั้งรถทั้งอะไรนะครับ คาดว่าวันนี้ น่าจะถึง10,000 คน แล้วเราตามรถเข้าไปดูในบรรยากาศข้างในนะครับว่า สวาทแคทแฟนคลับเนี่ย เยอะมากน้อยแค่ไหนครับผม
ขับรถไปถึงเออเอา
โอ้โหเยอะจริงๆนะครับเขานี่แหละเขาเรียกว่ามวลมหาประชาแมว <laughs> ยิ่งใหญ่จริงๆครับผมว่าไม่มีแฟนคลับ ทีมไหนนะครับ ที่รักและศรัทธาทีมสวาทแคทมากกับชาวโคราชอีกแล้วครับ ผลการแข่งขันวันนี้ยังไม่ทราบเลยครับว่าจะเป็นยังไงแต่เชื่อว่า ไม่ว่าผลจะออกมายังไงก็แล้วแต่ พลังศรัทธา การให้กำลังใจทีมก็ยังคงดำรงอยู่ต่อไปนะครับ หมื่นอัพแน่นอนครับวันนี้ ดูสิครับ ลูกเด็กเล็กแดง มากันเยอะ ทั้งที่นี่วันเป็นวันธรรมดาครับวันที่29เป็นวันอังคาร เป็นวันธรรมดาวันทำงาน แต่ก็ดีหน่อยที่ว่าแข่งทุ่มหนึ่ง หลายๆท่านก็ รีบเคลียร์ตัวเองจากภารกิจหลักๆแล้วก็รีบเดินทาง สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือเสื้อสวาทแคทแล้วก็ผ้าพันคอนะครับจะสังเกตว่าทุกๆท่านนี่ก็จะมีผ้าพันคอ เอาไว้ชูเวลาร้องเพลงนครราชสีมา FC ซึ่งใครฟังเพลงนี้แล้วรู้สึกขนลุกเนาะ แม่ตู่เนาะ
จ้าพี่
<laughs> ครับวันนี้ก็ อาจจะ คาข้ามไปด้วยผู้คนเพราะวันนี้มีตลาดนัดหน้าสนาม 80 พรรษา ขณะนี้เวลา 6:35 น.ฟุตบอลแข่งในเวลา 19 นาฬิกาก็คือ 1 ทุ่มนะครับแต่ผู้คนก็ยังทยอยเดินทางกันมานะครับ ก็จะเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ
ระวังเรื่องพี่